เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมเอกราชอุดมอำนวย ผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับสมาชิกได้อภิปรายนะครับและขอบคุณนะครับศาลยุติธรรมท่านผู้ชี้แจงนะครับที่ให้เกียรติสภาแห่งนี้นะครับมารับฟังความเห็นของตัวแทนพี่น้องประชาชนราษฎรกว่า60 ล้านคนทั่วประเทศนะครับท่านประธานครับผมขอเริ่มต้นนะครับด้วยการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับงบประมาณประจำปี 2565 ของสำนักงานศาลยุติธรรมซึ่งมีหน่วยงานในสังกัดนะครับ287 หน่วยงานหมายถึงว่าศาลต่างๆนะครับศาลแขวงศาลจังหวัดศาลแรงงานนะครับเมื่อเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะได้รับงบประมาณอยู่ที่70 ล้านบาทต่อศาลนะครับโดยเฉลี่ยซึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะใช้สักประมาณ6ล้านบาทต่อศาลนะครับทีนี้ในภาพนะครับท่านจะเห็นว่าการจัดสรรถูกออกแบบนะครับเป็น3หมวดใหญ่ๆคือเรื่องของบุคลากรนะครับเรื่องของการดำเนินงานนะครับบุคลากรเนี่ยประมาณ 13,000 ล้านบาทแล้วก็ในการดำเนินงานเนี่ยประมาณ 4,200 ล้านบาทแล้วก็เป็นค่าคุรุภัณฑ์นะครับ 3,000 ล้านบาทซึ่งจะเห็นว่างบประมาณส่วนใหญ่เนี่ยถูกใช้กว่าร้อยละ64นะครับของงบประมาณทั้งหมดสไลด์ถัดไปนะครับท่านจะเห็นว่าหากดูรายละเอียดของส่วนนี้นะครับมันจะมีเรื่องของการจัดหารถประจำตำแหน่งสูงกว่าร้อยละ10หรือประมาณ 1,500 ล้านบาท ซึ่งงบประมาณส่วนดังกล่าวเนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับคือค่าตอบแทนในการจ่ายรถประจำตำแหน่งนะครับน่าจะถูกจัดสรรตามลำดับของตำแหน่งที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการของศาลยกตัวอย่างเช่นประธานศาลอุทธรณ์นะครับท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาคเลขาธิการและอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นผู้พิพากษาศาลฎีกาจะได้รับสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ 41,000 บาทต่อเดือนต่อคนชวนตั้งคำถามว่างบประมาณส่วนนี้เนี่ยเหมาะสมหรือยัง ข้อต่อมานะครับ ผมชวนดูการรายรับของสำนักงานศาลยุติธรรมครับซึ่งมีเงินเกี่ยวข้องอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นการจัดสรรนะครับซึ่งมาจากงบประมาณแผ่นดินนะครับและอีกส่วนหนึ่งมาจากค่าธรรมเนียมศาลนะครับค่าปรับผู้ประกันนะครับ 3.2 พันล้านบาท รวมถึงสำนักงานรวมกันเนี่ยนะครับสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยมีรายได้สูงทีเดียวนะครับผมอยากให้ท่านนะครับเก็บค่าธรรมเนียมศาลแล้วจากคดีแพ่งต่างๆเนี่ยอบรมนะครับเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมให้มี service mind กับพี่น้องประชาชนหน่อย คำแนะนำคือเวลาพี่น้องประชาชนเดินเข้าศาลเนี่ยครับต้องเคารพยำเกรงศาลถูกต้องแต่ว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับถ้าบางทีเขาไม่มีทนายหรือเดินไปต้องโต้งเนี่ยครับอย่าตวาดอย่าตะคอกเลยครับเขาคือคนที่จ่ายค่าธรรมเนียมให้พวกท่านมาทำงานอยากจะให้ท่านบริการประชาชนให้ดีกว่านี้ครับเข้าใจว่าก็มีแรงกดดันนะครับเจ้าหน้าที่บุคลากรอาจจะไม่พอทั้งหน้าบัลลังก์ก็ยุ่งนะครับไหนต้องสแกน COS ไหนสแกน e-filing อีก ท่านเพิ่มคนได้นะครับไม่ติดใจ นะครับท่านเพิ่มคนได้ถ้าอัตรามันขาดแล้วในส่วนของคนที่อยู่หน้าที่จะต้องเจอประชาชนเนี่ยเผลอๆถ้ามีการ service ที่ดีจากเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้บริการทนายเลยครับบางคดีเช่นเป็นจำเลยในคดีแพ่งธรรมดาเนี่ยครับท่านผู้พิพากษาก็น่ารักทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านปรับในส่วนนี้นะครับถ้าท่านจะอบรมเรื่อง service mind หรืออะไรไม่ติดใจสภาแห่งนี้ ท่านประธานครับเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีข้อจำกัดแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ประชาชนไม่ถึงได้ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องมือของศาลยุติธรรมในขณะนี้ที่ผมอภิปรายสนับสนุนเลยคือการใช้ระบบ CON และ e-filing มีประสิทธิภาพมากทีเดียวนะครับอย่าให้อะไรมาเป็นข้อจำกัดแต่ฝากนิดนึงครับว่าการดำเนินการชั้นอุทธรณ์เนี่ยยังไม่สามารถยื่นผ่าน e-filing ได้ยังไงศาลยุติธรรมถ้าสมมุติว่ามีเวลาเนี่ยข้อความเห็นของเพื่อนสมาชิกก็จะได้เอาไปเสนอและในการแก้ปรับระเบียบกันต่อไปนะครับหรือว่าถ้าจะต้องแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งอะไรก็อาจจะต้องมีการแก้ปรับกันต่อไปนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับว่ามีประชาชนอยากจะต้องใช้พึ่งบริการศาลยุติธรรมเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็ไม่มี แรงนะครับที่จะต้องไปจ้างทนายนะครับในคดีแพ่งก็ดีหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ฝากนะครับสิ่งที่ท่านลดได้ก็คือค่านำหมายครับ ค่าหมายศาลเนี่ยแหละครับที่เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งเลยครับหรือแม้กระทั่งการใช้ต้นทุนทางด้านเวลาของผู้ที่เป็นจำเลยในคดีแพ่งครับ วันเวลาของวันเสาร์อาทิตย์ปกติเนี่ยคดีแพ่งจะอยู่จันทร์อังคารที่เป็นศาลนัดใช่ไหมครับเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าจะเปิดโอกาสให้จำเลยเนี่ยมีโอกาสได้มาศาลมากขึ้นและได้รับรู้คดีของตนมากขึ้นเนี่ยท่านย้ายคดีพวกนี้ในเมื่อท่านเก็บค่าธรรมเนียมมาแล้วไปใช้เวลาในวันเสาร์อาทิตย์ได้ไหมครับเพื่อให้พี่น้องที่เป็นจำเลยในคดีแพ่งได้มีโอกาสเข้าถึงเพราะถ้าเขาจะต้องหยุดงาน1วันเพื่อจะไปเนี่ยนะครับยากจนอยู่แล้วเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่แล้วนะครับก็ต้องเสียเวลาอีก1วันโดนหักอีกบางทีวันหยุดหมดเวลาก็ฝากในส่วนนี้เอาไปด้วยนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ ท่านประธานครับหากจะพิจารณาแล้วนะครับก็จะพบว่าที่มานะครับของเงินในส่วนนี้โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมศาลมีระเบียบการเก็บค่าธรรมเนียมศาลนะครับซึ่งศาลเนี่ยจะหักไว้50%นะครับก่อนนำส่งคลังผมอยากจะสอบถามนะครับว่านอกจากมีรายได้ในการเสริมงบประมาณแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับผมเข้าใจว่า หน่วยงานศาลก็ต้องใช้งบประมาณในส่วนนี้ในการดำเนินการเหมือนกันแต่เป็นไปได้หรือไม่ว่าถ้าจะทั้งมากอัตรามากกว่านี้ส่งคืนคลังแล้วจัดสรรลงมาตามลำดับเพื่อจะได้เกิดความโปร่งใสมากขึ้นแต่ว่าถ้าท่านจะมีโครงการที่เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน50%หรือท่านไม่ส่งเลยเนี่ยเราก็ยินดีแต่การที่ท่านส่งมานะครับเพื่อให้สภาแห่งนี้ผ่านขั้นตอนได้พิจารณาเนี่ยก็จะมีความโปร่งใสและมีความชอบธรรมมากขึ้นในการใช้งบประมาณ ท่านประธานครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับจากการตรวจสอบในการสัดส่วนของค่าธรรมเนียมศาลที่เรียกเก็บจากพี่น้องประชาชนและสัดส่วนที่ถูกไปใช้จ่ายนะครับใน การจัดสรรลดตำแหน่งจะเห็นว่าใช้ นะครับ 51% เนี่ยเป็นค่าเอามาจากค่าธรรมเนียมศาลเลยนะครับอันนี้ผมก็เลยทำตัวเลขมาให้ท่านดูว่าถ้ามันจะปรับได้หรือไม่นะครับและเมื่อพิจารณานะครับข้อจำกัดในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของพี่น้องประชาชนนะครับในการเรียกเก็บค่าประกันตัวสูงๆบางทีเขาจ่ายไม่ไหวนะครับก็ต้องไปพึ่งการใช้ประกันอิสรภาพ ขอสไลด์ถัดไปนะครับก็ผมชวนตั้งคำถามครับว่าการใช้สิทธิและเสรีภาพเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรือเปล่าเวลาบุคคลที่ไปประกันเนี่ยนะครับท่านยังจะต้องขอสักครู่นะครับท่านประธานยังจะต้องพิจารณาว่ามีความเกี่ยวข้องเป็นสามีภรรยาเป็นญาติหรือไม่แต่ว่าในส่วนบางทีบางคดีเนี่ยที่ เรียกค่าประกันสูงนะครับเป็นหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ 20,000 30,000 เนี่ยบางทีก็ต้องไปซื้อเสียค่าประกันที่จ่ายเปล่าไปเลยเพื่อประกันอิสรภาพตัวเองนะครับก็อยากให้สำนักงานศาลยุติธรรมทบทวนนะครับอัตราที่ใช้และควรจะแบ่งเป็นภูมิภาคนะครับเพราะอัตรารายได้ของพี่น้องแต่ละศาลเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเช่นศาลที่อุบลศาลต่างจังหวัดศาลขอนแก่นกับศาลในเมืองศาลในกรุงเทพแบบนี้นะครับก็อยากให้ท่านลองพิจารณานะครับและยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับที่ต้องแบกรับอย่างเช่นค่าส่งหมายศาลเนี่ยครับ500ถึง 1,500 บาทแพงกว่าไปรษณีย์นะครับเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะปรับให้เหมาะสมลงนะครับกระบวนการในการ ยุติธรรมและสิทธิเสรีภาพในการประกันตัวนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับท่านประธานผมอยากจะสอบถามครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือ เวลาที่คนไทยได้รับอิสรภาพในการประกันตัวเนี่ยจะสาบานตัวก็ดีหรือใช้หลักประกันก็ดีท่านไม่ได้มีการสั่งใช่ไหมครับว่าจะต้องห้ามเดินทางไปต่างประเทศหรือไม่จะเป็นเฉพาะบางคดีแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเกิดมาเผลอกระทำความผิดอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับที่เผลอไปวิวาทกับราษฎรชาวไทยแล้วเป็นคดีขึ้นมาสุดท้ายเมื่อคดีถึงศาลต้องถูกยึดพาสปอร์ตผมถามว่านี่คือการดำเนินการที่เลือกปฏิบัติทางด้านเชื้อชาติหรือไม่ นี่ก็คือสิ่งที่ผมรวบรวมมาเพื่อฝากนะครับถึงท่านประธานไปถึงสำนักงานศาลยุติธรรมไม่รบกวนเวลาสภาแห่งนี้มากจนเกินไปฝากด้วยนะครับท่านประธานขอบพระคุณครับ